สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ไวรัลเมียเป็นปลื้มถึงผัวจะชอบเมาแต่ไม่ลืมลูกเมียดูแลซื้อของมาฝากอย่างดี สำหรับสาวๆหลายคนการที่สามีชอบดื่มเหล้าจนเมาไม้ถือเป็นเรื่องชวนปวดหัว เพราะพวกเขามักจะละเลยภรรยาและลูก บางครั้งก็มีความรุนแรงเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามสามีชาวเวียดนามคนนี้แตกต่างออกไป เพราะหลังจากเมาแล้วเขาจะดูแลลูกและภรรยาเป็นอย่างดี เมื่อเร็วๆนี้ภรรยาคนหนึ่งได้แบ่งปันเรื่องราวน่าประทับใจของสามี โดยสามีของเธอดื่มเหล้าจนเมาหนัก แต่เขายังซื้อขนมและนมมาให้ภรรยากับลูกๆ สิ่งนี้ทำให้เธออบอุ่นหัวใจและคิดว่าเธอเลือกคนไม่ผิด โดยเธอกล่าวว่าแต่ก่อนไม่เคยคัดค้านความรักของเราสองคน แต่เขายังยึดมั่นในรักดูแลและรักเราเรื่อยมา วันนี้คุณออกไปกินเหล้ากับเพื่อน ถึงจะเมาแต่ก็ยังซื้อข้าวนมและขนมมาฝากฉันกับลูก ในหัวฉันคิดได้คำเดียวว่าฉันโชคดี ฉันชอบผู้ชายแบบนี้มาก เวลาออกไปเดินถนนเห็นอะไรน่ารักน่ารักหรือดูอร่อยก็ซื้อให้ทันที แสนดีขนาดนี้มีไม่กี่คนที่ทำได้ โดยโพสต์ครั้งนี้ของภรรยาก็ได้กลายเป็นไวรัลและได้รับคำชมจากชาวเน็ตจำนวนมาก หลายคนคิดว่าภรรยาช่างโชคดีที่มีสามีที่รักและห่วงใย เป็นการกระทำเล็กๆน้อยๆแต่ก็อบอุ่นใจได้เป็นอย่างมาก ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ